สวัสดีค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็จะเป็นการจะบอกว่ารีวิวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็คือ เราต้องการทำให้ทุกคนดูแต่ไม่ต้องแชร์นะรู้กันแค่กลุ่มเล็กๆแค่นี้พอนะคะไม่อยากแชร์ไม่ต้องการให้ใครรู้มากรู้กันแค่พวกเรากลุ่มเล็กๆแค่นี้พอค่ะก็หลังจากที่เราไปถอดซิลิโคนที่จมูกออกนะคะก็ยังไม่ถึงเดือนนะจริงๆถ้าจะให้สมบูรณ์แบบมันก็ต้องให้ครบเดือนแต่ว่าอีก1อาทิตย์ก็ครบเดือนแล้วแต่ว่าเราก็อยากเรารู้สึกว่ามันหายแล้วอะไรเงี้ยมันคือมันไม่เจ็บไม่อะไรแล้วก็เลยมาให้ดูเฉยๆว่าหลังจากที่ถอดซิลิโคนที่จมูกไปเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> คือจมูกดั้งเดิมของเราก็เป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือแต่งหน้าเอานะถ้าไม่แต่งนี่ดูแบบมีแต่คนทักว่าดูแบบเป็นแมวเปอร์เซียอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นคำชมก็แล้วกันเนาะอ่ะเราจะมาบอกเลยว่าสาเหตุที่เราไปถอดซิลิโคนที่จมูกออกเนี่ยที่ไม่เสริมดั้งแล้วเพราะอะไรนะคะคือเราเสริมจมูกมา22ปีและก็สาเหตุที่เสริมจมูกก็คือบางทีก็คนสมัยก่อนอ่ะชอบล้อกันชอบแบบแล้วทำให้เรารู้สึกมีปมด้อยอ่ะเป็นคนจมูกหักอ่ะจมูกแบบดั้งหักอะไรเงี้ยก็ไปเสริมเพราะคนอื่นเพราะคนอื่นชอบล้ออะไรเงี้ยแล้วก็ทำมา22ปีเรามีความรู้สึกว่า มันทำมาปี2ปีแรกอ่ะ มันสวยนะใครเห็นก็สวยเพราะว่าอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงทำจมูกได้นานทำไมถึงไม่ไปเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็2ปีแรกอ่ะมันสวยแล้วพอหลังๆมันรู้สึกว่ามันจะเป็นใสๆมันเริ่มเอียงไม่ได้โดนตบหรือว่าโดนต่อยอะไรมาคือเท่าที่เคยคุยกับหมอนะคะซิลิโคนมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะคะมันไม่เป็นอะไรหรอกเพียงแต่ว่า เราด้วยความที่ว่าเรา ระยะเวลาแล้วก็การใช้ชีวิตของเราหรือเปล่าเราก็พยายามที่จะระมัดระวังตัวเองอยู่นะก็มันอยู่ๆมันก็เอียงค่ะเอียงแล้วก็เริ่มมีพังผืดแล้วทีนี้ทำไมเราถึงเสริมจมูกได้นานถึง22ปีใช่ป่ะ ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรนะบางคนแบบทำปี2ปีก็เริ่มมีปัญหาแต่ของเราอยู่ได้นานเพราะว่า จมูกเราเอาขึ้นนิดเดียวไม่ได้เอาขึ้นเยอะคือการเอาขึ้นนิดเดียวให้มันเหมาะสมกับใบหน้าคือต้องเชื่อหมอนะหมอแนะนำยังไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะมันก็เลยอยู่ได้นานคือไม่ได้เสริม เยอะไม่ได้ทำออกมาเยอะแล้วก็ออกมานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้สาเหตุที่ ต้องไปเอาออกเพราะว่า ไม่ใช่เพราะคำพูดของคนเพราะว่าเรารู้สึก เจ็บอะเหมือนจมูกจะทะลุออกมามันเหมือนกับตึงๆบวมๆเวลาตื่นขึ้นมามันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งในชีวิตในตัวเราแล้วตอนที่เราทำจมูกมาใหม่ๆเรายังรู้สึกว่าปี2ปีแรกเรารู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของใบหน้าของเรานะไม่รู้สึกว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม มันไม่ใช่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบ ส่วนเกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีอะที่แบบมีดั้งนะพอทำไปสักพักหนึ่ง22ปีปีนี้แหละ 5-6 เดือนที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกว่าเราปวดปวดตึงๆเราก็เลยรู้สึกอยากหาข้อมูลนะคะว่า ไปเอาออกดีไหมอ่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเก็บไว้นานไม่ดีแน่ๆเลยนะคะมันจะแบบเหมือน คนที่เขาพูดกันว่าจมูกแบบ ทะลุอะไรเงี้ยไม่มันจะอักเสบอะไรเงี้ยมันไม่ดีแน่นอนแล้วก็ไม่ทำไมถึงไม่ทำใหม่นะคะหมอก็ถามอยู่ว่าถ้าถอดออกแล้วจะทำใส่เข้าไปใหม่ไหมก็คือเสริมไหมเพราะบางคนแบบว่าพอถอดปุ๊บก็ไม่รู้สึกที่จะ สบายใจที่แบบดั้งหักอะไรอย่างนี้นะคะไป คือทำถอดแล้วทำเลยอ่ะมันจะไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย พอลองถอดแล้วผ่านมาเกือบเดือนแล้วเรารู้สึกว่า เชื่อหมอดีกว่านะหมอบอกว่าจมูกทรงเนี้ยเหมาะกับเราที่สุดแล้วนะคะไม่ทำก็ได้อะไรให้แต่งหน้าเอานะคะไม่มีดั้งมันก็ดูแบบ เหมือนน้องในเพจคนนึงบอกว่าการคนเราที่การที่ไม่สมบูรณ์แบบมันก็เป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็น่ารัก คิดเอาเองหรือเปล่า <laughs> คือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะนั่นแหละสาเหตุที่เราไปถอดออกเพราะว่ามันตึงๆเจ็บๆบวมๆนี่แหละแล้วทีนี้ทำไมถึงไม่ทำใหม่เพราะว่าเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะแล้วก็เรามองพ่อมองแม่เราเฮ้ยมองน้าเราทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยทุกคนจมูกแบบนี้แล้วเราจะไปทำทำไมอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลยวัยที่อยากจะสวยแล้วแล้วก็ไม่ค่อยสนใจคำพูดของคนมากนะคะก็เลยพอใจที่ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยแต่งหน้าเอาก็ได้มันจะหักก็ช่างมันนะคะมันจมูกทรงเดิมของเราถามว่าเอาออกแล้วมันต่ำกว่าเดิมไหมมันก็เหมือนตอนที่เรายังไม่ได้ทำนั่นแหละมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะแตกต่างแค่ตรงที่ว่าหน้าเราอาจจะดูแบบมีอายุมากขึ้นเพราะว่าวัยมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างตามวัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้คน สนใจกันเยอะว่าไปทำที่ไหนราคาเท่าไหร่ทำไมทำแบบไม่บวมไม่เจ็บไม่อะไรเลยคือใช้ชีวิตชิลมากๆเลยนะคะราคาถูกมากๆเลยซึ่งเราหาข้อมูลมา เรามีความรู้สึกว่า แค่ถอดจมูกออกทำไมมันจะต้องแพงใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เป็นการแบบเสริมหรือว่าแก้จมูกอะไรเงี้ยแล้วจมูกเราไม่ได้มีปัญหาเราไปถามคลินิกอื่นหรือว่าโรงพยาบาลอื่นก็ขั้นต่ำก็หลักหมื่นแล้วการที่ถอดซิลิโคนที่จมูกออก ขั้นต่ำคลินิกนึงบอกว่า 8,000 แต่เราทำที่คลินิกนี้ 3,000 บาทจ้า 3,000 บาทจริงๆนะคะถูกมากๆเลยนะคะคือเอาเงินที่เหลือ 5,000 นี้นะให้ลูกไปเรียนพิเศษเลยเอาเงินไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะมันก็อะไรเป็นอะไรที่ประหยัดเราทำคลิปนี้เพราะว่าเรานึกถึงตัวเราอยากจะ save เงินอยากจะสวยแบบธรรมชาติไม่อยากเจ็บแล้วและที่สำคัญคือเราก็เป็นคนกลัวเจ็บคนหนึ่งเราก็ไม่อยากจะ ให้หมอที่ไม่มีฝีมือ <laughs> จะบอกว่าหมอไม่มีฝีมือหรือเปล่าเพราะว่าเราเคยพาน้าเราคนนึงเขาไปทำอ่ะเมื่อหลายปีที่แล้วอะคะหลายปีแล้วล่ะเขาคือหมอคนนั้นเขาแบบทำเจ็บอะคือเขาบอกนะเราไม่ได้เข้าไปในห้องที่เขาถอดจมูกให้น้าเราหรอกแต่ว่า เขานะเขามาเล่าให้ฟังแล้วเราเห็นของน้าเราคือบวมแล้วก็เหมือนกับใช้เวลาค่อนข้างนานในการที่จะดึงจมูกออกเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัวว่ะแบบนั้นการจะทำจมูกก็เจ็บการจะเอาออกก็เจ็บก็เลยรู้สึกกลัวแต่ตอนนั้นจมูกเราไม่มีปัญหาไงหลังๆจมูกมีปัญหาก็เลยรู้สึกอยากจะถอดออกแล้วทีนี้ราคาบอกไปแล้วใช่ไหมที่คนสนใจคลินิกไหน คลินิก ลืมเดี๋ยวไปเอากันนะ เราไปถอดที่คลินิครัตนโกสินทร์คลินิกการแพทย์นะคะ อยู่ที่จรัญแถวแถว บ้านท่านบรรหารนะคะ <laughs> ละแวกนั้นแหละ ทำกับคุณหมอสำรวยนะคะ ก่อนที่จะทำก็โทรไป ไม่นึกว่าจะได้คุยกับคุณหมอนะคะ คือเราโทรไปคลินิกอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ คือเราบอกว่าเราทำมากี่ปีกี่ปี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามันทำมานานมันต้องขูดพังผืดนู่นนี่นั่นคือ แบบ คือโหเยอะอ่ะกลายเป็นว่าคิดราคาเราแพง แต่พอเราคุยกับคุณหมอคนเนี้ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะทำมากี่ปีก็ราคานี้ไม่ลดแล้วก็ไม่เพิ่มราคาเลยทำราคา 3,000 บาทเนี่ยมาตั้งนานแล้วเราก็เลย คุยกับคุณหมอดูแล้วแบบเป็นคนแบบ คุยง่ายๆดีอ่ะดูเป็นคนที่แบบ เห็นใจเรานะคะเราอยากจะเอาออกอะไรเงี้ยก็เลยไปที่นี่เลยนะคะ เชื่อไหมว่า ระยะเวลาในการที่จะถอดซิลิโคนจมูกออก ซึ่งเราไม่เจ็บไม่รู้เรื่องเลย ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะคะ ตั้งแต่ ขึ้นเตียงก็คือรู้สึกเจ็บ ช่วงเดียวก็คือช่วงที่ฉีดยาชาค่ะ เขาจะฉีดไปในโพรงจมูกของเรานะคะ ฉีดเข้าไปด้านนี้ตรงนี้ พอหลังจากนั้นเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเอาออกแล้วเหรอ เอาออกตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งไม่รู้สึกเจ็บ และที่สำคัญคือเอาออกเสร็จก็สามารถไปทำงานไป ทำธุระส่วนตัวของเราได้เลย ก็คือตอนแรกๆ2ชั่วโมงแรกอ่ะเขาจะเอาผ้าก๊อซใส่เข้าไปในรูจมูกนะคะสองรูเลยนะคะ แล้วก็ใช้หน้ากาก แผ่นหน้ากากอนามัยอ่ะเขาเรียกว่าอะไร แมสนั่นแหละเดินประมาณ2ชั่วโมง พอหลังจากนั้นก็เอาผ้าก๊อซออกก็ไม่มีเลือดแล้ว อาจจะมีน้ำเหลืองออกบ้าง คือทั้งวันเนี่ยมันไม่ได้ทั้งวันนะน้ำเหลืองออกประมาณถึงช่วงเย็นๆน่ะเราก็ไปกินข้าวไปอะไรต่อได้เลย ไม่ได้น่ากลัวและที่สำคัญคือมัน วันแรกจะไม่บวม วันแรกจะรู้สึกเหมือนไม่ได้เอาซิลิโคนออกนะคะ วันที่2จะรู้สึกบวมๆขึ้นนิดหนึ่งนะคะ พอหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆยุบค่อยๆยุบ เจ็บไหมเราไม่รู้สึกเจ็บ คุณหมอก็บอกอยู่ว่าถ้าเจ็บก็ให้กินยา แต่ว่าเราไม่เจ็บละหมูเราก็เลยไม่ได้กินนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบช่วงแรกๆอาจจะมีแบบเหมือนกับ คือเป็นอะไรอะเลือดแห้งๆอยู่ติดบริเวณนี้ก็ไม่ไปพยายามที่จะแบบแค่แกะเกาอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมันนะคะ โอเค ก็ประมาณเนี้ยเพียงแต่ว่าเรารีวิวให้ทุกคนดูคลิปนี้ว่าทรงจมูกทรงเดิมของเรามันก็เป็นอย่างนี้สำหรับใครที่อยากจะเซฟเงิน อยากจะประหยัด อยากจะไม่อยากเจ็บ อยากจะให้ทุกอย่างมันเร็ว แล้วก็ไม่มีรอยช้ำรอยเขียวรอยแดงเลย ไม่มี <laughs> มันไม่มีจริงๆนะ ไปดูในคลิปเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ในแปะไว้ที่คลิปไว้ให้นะคะ ว่ามันไม่มีบวมไม่มีรอยช้ำเลยอะไรเงี้ยคือ เป็นอะไรที่เร็วไม่เจ็บ ไม่ต้องแชร์ รู้กันแค่นี้พอนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย